บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการและเช่นเคยนะครับวันนี้เราพบกันประจำวันอังคารที่17เดือนพฤษภาคมปีค.ศ. 2016นะครับในหัวข้อถึงเวลาเติบโต และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่6ข้อที่1ถึงข้อที่10นะครับ พระธรรมกาลาเทียบทที่6ข้อที่1ถึงข้อที่10ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย แม้จับผู้ใดที่ละเมิดประการใดได้ ท่านซึ่งอยู่ฝ่ายพระวิญญาณจงช่วยผู้นั้นด้วยใจอ่อนสุภาพให้เขากลับตั้งตัวใหม่ โดยคิดถึงตัวเองเกรงว่าท่านจะถูกชักจูงให้หลงไปด้วย จงช่วยรับภาระของกันและกัน ท่านจึงจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ เพราะว่าถ้าผู้ใดถือตัวว่าเป็นคนสำคัญทั้งๆที่เขาไม่สำคัญอะไรเลยผู้นั้นก็หลอกตัวเอง ทุกคนจงสำรวจการกระทำของตนเอง จึงจะมีอะไรอะไรที่จะอวดได้ในตัวไม่ใช่เปรียบกับผู้อื่น เพราะว่าทุกคนต้องรับภาระของตัวเอง ส่วนผู้ที่รับคำสอน จงแบ่งสิ่งที่ดีทุกอย่างให้แก่ ผู้ที่สอนตนเถิด อย่าหลงเลย ท่านจะหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าผู้ใดหว่านอะไรลง ก็จะเกี่ยวเก็บสิ่งนั้น ผู้ที่หว่านในย่านเนื้อหนังของตน ก็จะเกี่ยวเก็บความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้น แต่ผู้ที่หว่านในย่านพระวิญญาณ ก็จะเกี่ยวเก็บชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อคนทั้งปวง และเฉพาะอย่างยิ่งต่อครอบครัวที่มีความเชื่อ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมกาลาเทียบทที่6ข้อที่1ถึงข้อที่10นะครับ ศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อ ถึงเวลาเติบโต คุณผู้ฟังครับในบ้านใหม่ของเดบบี้เธอเจอต้นไม้ที่ถูกทิ้งไว้ในมุมมืดของห้องครัว ใบที่ดูรุ่งริ่งแล้วก็มีฝุ่นเคลอะดูแล้วเหมือนใบของกล้วยไม้ผีเสื้อกลางคืน เธอนึกภาพว่าต้นไม้นั้นจะสวยงามเพียงใดเมื่อกิ่งก้านใหม่ที่รองรับดอกใบงอกงามอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ เธอย้ายกระถางนั้นไปไว้ข้างหน้าต่าง ตัดใบที่ตายแล้วออกไปแล้วก็รดน้ำจนชุ่ม เธอซื้อปุ๋ยมาใส่ นะครับผ่านไปหลายสัปดาห์เธอเฝ้าสังเกตต้นไม้นั้นแต่ไม่มีกิ่งก้านใหม่งอกออกมาเลย สามีของเธอบอกว่าลองดูอีกสักเดือนหนึ่ง และถ้ายังไม่มีอะไรดีขึ้นคงต้องตัดทิ้งไป คุณผู้ฟังครับ เมื่อถึงวันที่ต้องตัดสินใจเธอแทบจะไม่เชื่อสายตาของตนเอง นะครับกิ่งเล็กๆ2กิ่งกำลังงอกออกมา ต้นไม้ที่เธอเกือบจะทิ้งไปยังมีชีวิตอยู่ คุณผู้ฟังครับ คุณเคยรู้สึกท้อแท้ที่ตัวเองไม่พัฒนาขึ้นฝ่ายวิญญาณหรือไม่ นะครับคุณอาจอารมณ์เสียบ่อยๆหรือชอบฟังเรื่องนิทานซึ่งคุณอดไม่ได้ที่จะบอกต่อหรือคุณอาจตื่นสาย ไม่ทันได้อ่านพระคัมภีร์และอธิษฐาน ทั้งที่อุตส่าห์ตั้งนาฬิกาปลุกให้เช้าขึ้น คุณผู้ฟังครับ ลองเล่าให้เพื่อนที่ไว้ใจได้ฟังถึงชีวิตฝ่ายวิญญาณในด้านที่คุณอยากจะเติบโตและขอให้เขาอธิษฐานเผื่อและหนุนใจที่คุณจะทำได้นะครับจงอดทน คุณจะเติบโตเมื่อคุณยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของคุณ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก โปรดประทานให้ข้าพระองค์มีความอดทนทั้งต่อตนเองและผู้อื่น และร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อทรงปรับแต่ง ความปรารถนาของข้าพระองค์และ ช่วยข้าพระองค์ให้เติบโต คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟัง มีคำถามเพิ่มเติมหรืออาจจะมีข้อสงสัยบางประการก็สามารถติดต่อแล้วก็ส่งคำถามมายังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วม เพื่อเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันนะครับเพื่อต้องการติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันรวมไปถึงต้องการอยากจะนำต้นฉบับรายการนะครับไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆหรือจะนำไปรับฟังเป็นการส่วนตัวในรูปแบบแผ่น CD MP3 ผู้ที่พิการทางสายตาหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถจะอ่านหนังสือได้แต่ยังสามารถรับฟังได้ นะครับทางทีมงานของเรายินดีนะครับ จัดให้ตอบสนองให้ทุกความต้องการนะครับที่เหมาะสม ก็ติดต่อมายังทีมงานของเราได้และทั้งหมดนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นต้องขอย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่าก้าวเล็กๆแห่งความเชื่อคือก้าวกระโดดแห่งการเติบโตและทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ไถ่ซึ่งล้างบาปของข้าเหมือนดังอยู่ในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า แสนหรรษาเมื่อข้ารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ใกล้ตัวข้าสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อมีทุกข์ข้ากลับสุขเพราะพระองค์ทรงอยู่ใกล้สง่างามเมื่ออ้อนวอนด้วยวางใจ สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ประทานความสุขแจ่มใสสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อข้าเดินไป บนฝั่งทองคำกับพระผู้ไถ่ไม่ต้องพรากจากพระองค์อีกต่อไป ยิ่งงามสง่าเมื่อเวลาพระองค์ประทับด้วยช่วยชูใจสรรเสริญขอบพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า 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 ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า